สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Lung num ก็มีเหรียญ เป็นเหรียญป่าตาลนะครับ เนื้อทองแดง เหรียญหลวงปู่นิล อิสสริโกนะครับ หรือพระครูนครธรรมโฆษิต วัดคอนบุรีนะครับ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่อง Lung num นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงนะครับ เหรียญหลวงปู่นิลนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นที่สองของหลวงปู่นะครับ รุ่นแรกก็น่าจะออกเมื่อปี สองห้าหนึ่งห้า นะครับ นี่ครับ เหรียญนี้นะครับออกเมื่อปีสองห้าสามหกนะครับ นี่ครับ ขอบนะครับ เส้นสายของขอบนะครับ เป็นเส้นนูนขึ้นนะครับ นี่ครับ ออกคล้ายเหมือนลายกระหนกนะครับ คล้ายนะครับ จะมีเส้นในด้วยนะครับ ตรงกลางนะครับ เป็นรูปพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ หน้าตรงนะครับ นี่ครับ ใต้หลวงพ่อนะครับ เขียนว่าหลวงปู่นิลนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ขอบนะครับจะเป็นสันตั้งนะครับรอบนะครับ นี่ครับ นี่ ตรงกลางนะครับจะเป็นอักขระยันต์นะครับ ตัวยันนะครับอยู่ตรงกลางนะครับตัวเลอะอยู่รอบข้างนะครับ นี่ครับ ข้างบนนะครับเขียนว่าวัดคอนบุรีนะครับตัวบนนะครับ นะครับใต้ยันนะครับเขียนว่า อคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่ครับ ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่สวยงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ของพระเดชพระคุณนะครับ หลวงปู่นะครับ นี่ครับ บอกว่ามีความสวยงามนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ <coughs> ซึ่งรอยตัดก็จะเป็นแบบธรรมชาตินะครับเป็น เป็นรอยเบียดขาดนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่อง Lung num นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คลิปถัดไปนะครับเรามาติดตามนะครับว่าลุงจะนำ เหรียญอะไรมาให้ดูนะครับ ก็ฝากกดติดตามลุงด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับเรามาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ